สวัสดีครับพี่ๆเกษตรทุกคนทุกท่านนะครับผมผมน้องคิงนะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า ตัวอุดท่อ พี อี ขนาด สิบหก มิลนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเกษตรทุกคนทุกท่านนะครับผมผมน้องคิงนะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า ตัวอุดท่อ พี อี ขนาด สิบหก มิลนะครับ ตัวนี้นะครับวัสดุดีไซน์ทำมานะครับผมสีดำนะครับ แล้วก็เป็นเดือยนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับผมนี่ประมาณนี้ เห็นนะครับกล้องเห็นไหมครับ อ่าโอเคนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตันนะผมเป็นตัวอุดท่อนะครับ ตัวอุดท่อ พี อี นะครับ ตัวนี้ทำมาเพื่ออะไรนะครับผมทำมาเพื่ออุดท่ออุดทางน้ำนะครับผม ตรงนี้ปลายท่อเราต้องการอุดท่อนะครับผม หลายคนนะครับเขาจะทำอย่างนี้ อ่า หลายคนเขาจะทำอย่างนี้นะครับผม ครับ แล้วเขาก็จะใช้ลวดใช้อะไรมัดมัดมัด คืออย่างนี้มันก็ได้นะครับพี่แต่ว่าไม่แนะนำนะครับผม คือว่ามันอยู่ได้ไม่นานนะครับ แล้วมันก็ มันอยู่ได้ไม่นานนะอ่าเอาเป็นว่าอยู่ได้ไม่นานแล้วก็มีเสี่ยงแบบ
เดี๋ยวเกิดการรั่วซึม
อืม ใช่ มันเกิดอาจจะเกิดการรั่วซึมนะครับผม ก็เลยต้องมีตัวนี้มานะครับ เพื่อที่จะช่วยนะครับ ในการอุดท่อนะ ก็ใส่ปลายท่อไปอย่างนี้นะครับผม อ่า ผมใส่ประมาณประมาณนี้ก่อนนะครับ ปกติเขาใส่เขาใส่ถึงอันสุดท้ายนะ ใส่ขั้นสุดท้ายเลยนะครับผม อ่า หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือการต่อใช้งานจริงนะครับผม ของตัวอุดท่อ พี อี ขนาด สิบหก มิลนะครับ โดยรวมจะมีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อนะครับ ได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับผม ใต้ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือว่าต้องการโทรติดต่อสอบถามกับพนักงานนะครับผม โดยตรงนะครับ สามารถโทรนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับผม หรือว่า ไลน์ แอดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นมานะครับ ขึ้นบนคลิปวิดีโอนี้ให้ดูนะครับผม อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ผมน้องคิงด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการ พูดคุยคุยเล่นนะครับผม อ่า ทักมาคุยเล่นได้นะครับ ทักมาปรึกษา ทักมา ให้คำแนะนำน้องคิงได้นะครับผม ติชมกันได้นะครับ จะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ๆ ครับ